ผมได้รับแจ้งจากคุณชัชวาลว่าท่านเจ้าของร้านจะเข้ามาตรวจร้าน
นั่นตัวอะไรอะ
เขาเป็นลูกค้าค่ะ
อะไรกันอีกเนี่ย คนหนึ่งก็ขึ้นมาจากถังขยะ อีกคนก็ลงมาจากดอย
เขาเป็นลูกค้า เราต้องบริการให้เท่าเทียมกันค่ะ
ลูกค้ามันก็ต้องแบ่งชนชั้น เท่ากัน แต่ไม่เท่าเทียม
วันนี้ผมได้รับแจ้งจากคุณชัชวาลว่าท่านเจ้าของร้านจะเข้ามาตรวจร้าน
พี่เดียว ผู้จัดการคะ ท่านเจ้าของร้าน ท่านกลับมาจากเมืองนอกแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วจะบีม
แล้วท่านเจ้าของหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวท่านมาก็รู้เองแหละ
ค่ะ
อย่าให้เกิดความผิดพลาดเด็ดขาดนะ
รับทราบค่ะ
ไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนบีม
เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ ฉันบ่เจ้าใดก็จะเป็นสาวแหล่
กระเป๋าตังค์นี่ คุณครับ กระเป๋าตังค์ตก
โหแม่นละเจ้า
นี่ครับ
ขอบคุณเจ้านักเจ้า อันนี้คือเจ้า
ค่าอะไรครับ
เป็นค่าตอบแทนที่ตั๋วเป็นคนดีหับไปเถอะเจ้า
เออ โห
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ผมจะมาสั่งอาหารครับ ไม่ทราบว่าร้านนี้รับลูกค้าแบบผมหรือเปล่าครับ
รับสิคะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ที่ไม่รังเกียจลูกค้าอย่างผม
รังเกียจ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะ
ก็สภาพอย่างผมไปร้านไหนเขาก็ไล่ทั้งนั้นแหละครับ
แต่ไม่ใช่ร้านนี้หรอกค่ะ ร้านนี้รับลูกค้าทุกระดับอยู่แล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เอาน้ำมาเสิร์ฟมันด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ ก็เขาเป็นลูกค้านี่
อะไรนะ พูดอีกทีสิ ฉันฟังไม่ถนัด
เขาเป็นลูกค้าค่ะ ฉันเลยเอาน้ำมาเสิร์ฟเขา
โหย เธอนี่มันไม่น่ามาทำงานที่ร้านนี้จริงๆเลยนะ แค่คำว่าลูกค้ายังตีความไม่เป็นอีก ไอ้สภาพแบบนี้นะ น้ำแก้วเดียวมันยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย
เอ้าถ้าไม่มีเงิน ก็ไสหัวออกจากร้านไป ไป เพราะเดี๋ยวถ้าเจ้าของร้านเข้ามาตรวจพวกฉันจะโดนทำโทษ
เออผมมีเงินนะครับ
มาเดียว
คุณแม่ มาได้ไงครับเนี่ย
ก็มาหาหนูแหละลูก หูยลูกแม่ดูสิไม่ได้เจอกันเกือบ2 ปี เป็นผู้จัดการแล้วเหรอเนี่ย
ครับคุณแม่
เออ แล้วเจ้าของร้านอยู่ไหมลูกแม่อยากเจอ
ตอนนี้ไม่อยู่ครับคุณแม่ แต่เห็นว่าวันนี้จะเข้ามาตรวจร้าน
ไม่เป็นไรลูก งั้นแม่ขอถ่ายรูปหนู ไปอวดป้าสีหน่อยนะลูก
ได้ครับคุณแม่
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยนั่นแหละนั่นแหละหล่อเลย เอ๊ะ นั่นตัวอะไรอะ
เขาเป็นลูกค้าค่ะ จะมาทานอาหารที่ร้านเรา
เนี่ยเหรอลูกค้าแต่เดี๋ยวเจ้าของร้านมาเจอมันจะไม่ดีนะลูก
แต่มันมีเงินนะครับคุณแม่ ทำไงดีครับ
อ๋อ งั้นให้มันไปนั่งมุมห้องแขกมาจะได้ไม่ดูลกหูลกตา
โอ้ คนนักขนาด
อะไรกันอีกเนี่ย คนหนึ่งก็ขึ้นมาจากถังขยะ อีกคนก็ลงมาจากดอย นี่พวกเธอคิดว่าที่นี่เป็นสวนจตุจักรหรือไง
นี่อย่างเจ้าฮานนี่มาต้อนรับคนที่ลงมาจากดอยกับเจ้า ข้าเจ้ามีสตังค์เนอะ
รับ คุณแม่ครับ เอาไงดีครับ
เอางี้ ให้มันไปนั่งรวมกันที่มุมห้อง
เออ ไม่ได้นะคะ เขาเป็นลูกค้า เราต้องบริการให้เท่าเทียมกันค่ะ
ออมลูกค้ามันก็ต้องแบ่งชนชั้น VIP กับ low class เธอไม่เคยได้ยินยังไง เท่ากันแต่ไม่เท่าเทียม
อืม จะอีกอะมากขนาด คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวออมทำให้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ พนักงานคนนี้ใจดีแต่
ใช่ครับ น้องคนนี้บริการไม่เลือกลูกค้าด้วย
ขอบคุณค่ะ เออ รับประจายที่เปิ้นใส่ชุดสูทสีแดงเปิ้นเป็นผู้จัดการฮ้านกับเจ้า ใช่ค่ะ
เอาหมดหรือยัง ออกไปจากร้านได้แล้ว เอ้ายังจะมองหน้าอีกยายเด็กดอย
บีม ลูกค้ายังนั่งทานอยู่เลย ไล่ลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง
ยังไม่หมดก็ให้มันห่อใส่กล่องออกไปกินที่อื่น เดี๋ยวเจ้าของร้านเข้ามา ลูกชายฉันจะโดนตำหนิ
คุณชัชวาลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตะเดียวใครเหรอลูก
สวัสดีค่ะคุณชัชวาน
เขาเป็นคนขับรถของท่านเจ้าของนะครับคุณแม่ คุณชัชวาลครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าท่านเจ้าของมาแล้วเหรอครับ
มาแล้วครับ
ฮะ มาแล้วเหรอคะ เราไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านเจ้าของร้านอยู่ไหนเหรอคะ
ท่าน ก็นั่งอยู่ตรงนู้นไงล่ะครับ
Okay. Yes. See you next month. Bye. เชิญค่ะ
ขออนุญาตครับคุณฝน ผมแจ้งทางร้านไปแล้วนะครับ ว่าคุณฝนจะเข้าไปตรวจ
เอาชัชวาน
ผมทำอะไรผิดเหรอครับ คุณน้ำฝน
แจ้งที่ร้านว่าฉันจะเข้าไป ฉันก็ไม่เห็นสิว่าปกติเขาทำงานกันยังไง
เออจริงด้วย แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะครับ คุณน้ำฝน
งั้นเอาอย่างนี้ ไปเตรียมชุดดอยมาให้ฉัน ฉันจะใส่ชุดดอยเข้าไปตรวจ
ได้ครับคุณน้ำฝน สวัสดีครับ
ค่ะ ร้านฉันเพิ่งเปิดใหม่ด้วย แล้วเจอกันนะเด็กๆ
นี่ครับ
ขอบคุณเจ้านักเจ้า อันนี้คือเจ้า
ค่าอะไรครับ
เป็นค่าตอบแทนที่ตั๋วเป็นคนดีหับไปเถอะเจ้า
ไม่เป็นไรครับ ขอตัวก่อนนะครับ
เอ ถ้าเราเข้าไปตรวจร้านในสภาพนี้ มันก็จะดูแปลกๆนะ เออ ตัว เก็บขวดได้วันละเท่าใด
วันละ100 กว่าบาทครับ มีอะไรเหรอครับ
อัน เดี๋ยวข้าเจ้าขอจ้างตั๋ว2,000ได้กอ เข้าไปกินข้าวในร้านอัน
ฮะ อะไรนะครับ จ้างผมไปกินข้าวในร้าน
แม่นละเจ้า งานดีเงินดีจะอิ หวังว่าตั๋วจะมาปฏิเสธเด้อ ใช่ ฉันนี่แหละเจ้าของร้าน
ขอโทษค่ะ
เราขอโทษครับเราไม่รู้จริงๆครับ
ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ฉันดีใจนะ ที่ได้พบพนักงานดีๆอย่างเธอ
คุณคะ ลูกชายฉันยังอ่อนประสบการณ์ อย่าถือสาเลยนะคะ
ป้า นี่ป้าเป็นใครเหรอ
คุณแม่ผมเองครับ ท่านแก่แล้ว ผมต้องคอยดูแลครับ
ป้าช่วยอะไรหนูหน่อยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ จะกี่อย่างก็ได้
ดี งั้นช่วยพาลูกชายป้าออกไปจากร้านฉันที ฉันไล่ออก
ฮะไม่นะคะ ให้โอกาสลูกชายฉันด้วยนะคะ
ใช่ครับ เมตตาผมเถอะนะครับ
หนูไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
เธอด้วย พนักงานไร้มารยาทแบบนี้ ร้านฉันไม่ต้อนรับ
นี่เราตกงานเหรอเนี่ย พี่เดียว
อย่ามายุ่ง คุณแม่ครับ เอาไงดีครับ
ลูกเหมือนกันลูก
การดูถูกคนอื่น ไม่ได้ทำให้คนดูสูงขึ้น แต่ในทางกลับกัน มันยากให้คนอื่นรู้ว่ากำพืชของคุณเป็นแบบไหน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที